เสิร์ฟโมเมนต์ความฟินกันแบบรัวๆสำหรับงานเปิดตัวสุด Exclusive Jabs Playhouse with PoohPavel กิจกรรมแฟนมีตของสองหนุ่มคู่ซี้ พูห์ กฤติน และพาเวล นเรศ คู่ฮอตจากซีรีส์บอยเลิฟ Pit Babe The Series พรีเซนเตอร์ผลิตภัณฑ์ Jabs the Bonny Bliss Lip and Cheek Balm เปิดบ้านต้อนรับความสดใส ชวนแฟนคลับผู้โชคดีมาร่วมอยู่ในโมเมนต์แห่งความสุขความสนุก ณ สยามสแควร์ บล็อกไอ
สำหรับกิจกรรมวันนี้นะคะกับ Jabs Playhouse for Your Heart นะคะก็ที่
อ่า
Jabs เรานะคะจัดกิจกรรมนี้ขึ้นค่ะ โดยเปิดตัวพร้อมกับพรีเซนเตอร์คู่หูสุดฮอตแห่งยุคเรานะคะ
เฮ้ยขอบคุณครับ
คุณพูกับคุณพาเวลค่ะ ก็เป็นกิจกรรมเปิดตัวนะคะ สินค้า cosmetic น้องใหม่ค่ะ ภายใต้แบรนด์ Jabs ค่ะ กับ Jabs Bonny Bliss นะคะ เราเริ่มต้นจากการทำเอ่อ lip and cheek กับ lip gloss plumper ก่อนค่ะ กิจกรรมภายในงานค่ะ วันนี้เราก็จะมี สอง ส่วนค่ะ ก็จะเป็นส่วนที่ Open Air นะคะ ให้แฟนคลับของทาง Jabs เอง แล้วก็ให้ประชาชนชาวสยามของเราได้มาเดินเที่ยวกันนะคะ ดูงานของ Jabs เรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรม ดี ไอ วาย กิจกรรมเอ่อ personal color รวมถึงโปรโมทสินค้าใหม่ของเราค่ะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งค่ะ ก็จะเป็นกิจกรรมของแฟนคลับค่ะ ของคุณภูกับคุณพาเวลค่ะ ที่ได้มาร่วมยินดีกับเราในวันนี้ค่ะ
ก็จริง
ยิ่งใหญ่มากเดินมาถึงนี่คือยิ่งใหญ่สุดๆ
ยิ่งใหญ่รายการทุกครั้งเลย
กลางสยาม
ครับผม
โอ้โห แล้ววันนี้เรามาในแบบชมพู
เป็นธีมเป็นธีม
โลกมันต้องเป็นสีชมพูวันนี้
ก็อันนี้เป็นเหมือนเป็นปีที่สองของเราทั้งสองทั้งสองคนนะครับ
ครับผม
ก็อย่างแรกเลยครูพาเวลขอขอบคุณแจ๊บมากนะครับที่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ที่ให้เป็นปีที่สองนะครับ แล้วก็บอกเลยว่าทุกครั้งที่เราไปร่วมงานก็เป็นงานที่อลังการแล้วก็ยิ่งใหญ่มากๆแต่เสียดายวันนี้ฝนตกไปนิดนึง
ใช่ค่ะ
ไม่งั้นได้ไปวิ่งเล่นกันตรงนี้แล้ว
ใช่เย็นชุ่มฉ่ำค่ะวันนี้เย็นชุ่มฉ่ำ
เย็นชื่นฉ่ำ
ก็วันนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรติครับที่ได้มาเปิด
อ่า
เอ่อ เรียกว่าเป็น cosmetic ใหม่ของ Jabs
ครับผม
ปีปีที่แล้วปีก่อนๆเราเป็นเอ่อทิชเปียกอ่า
ใช่เป็น Cooling Fresh
รอบนี้เรามาเป็น ชดานี่แล้ว
สดาสดาอุ๊ย มามาพร้อมกับน้องบอนนี่ด้วยนะ
นี่นี่ครับ บอกเลยว่าเป็น Bonny Bliss Lip and Cheek Balm ก็คือใช้ได้ทั้งลิปแล้วก็ที่แก้มอ่า
ครับผม สีแกมแล้วก็มีตัวลิปกลอสด้วย
ใช่
ให้น้องภูท้ายผมดีกว่า
อ่าได้สิ
เอ้ยอันนี้อันนี้ที่ผมคิดดีไหมเพราะว่าน้องอาจจะเติมเยอะนะ
ไม่เดี๋ยวผมอัพ
นิดเดียวนิดเดียว
นี่
เติมเติมเพื่อดูเออ insert ไม่ได้เติมเพื่อเอามัน
ส่วน ส่วนพี่เขาก็
ท็อปพี่ท็อปก่อน
อยากเติมได้ไหมครับ
เขา
ถือว่าเป็นตัวแทนสาววาย
มันใช้ยังไงมันใช้ยังไงอ่ะปูแบบ
บอกเลยว่าอันนี้เนี่ยเขามีลูกเล่นเพราะว่าเรามามีการ collab กับเอ่อน้องเบลลี่กอมอ่านี่บอกเลยว่าน่ารัก
อ่า
เมื่อกี้เห็นแวบๆอยู่ไหนสักที่แล้ว น้องตัวใหญ่ นี่เราก็เปิดขึ้นมาเลย แล้วเราก็หมุนครับนี่ มา บอืม เราโชว์โชว์ให้เห็นแบบชัดๆอ่า
โชว์เนื้อโชว์เนื้อ
เสร็จแล้วเราก็แบบนี้อ่าอ่าอ่าคุณอยากได้ตรงไหน
พี่อยากได้จากจากนิ้วหนู
จะอ่า โอ้อ่าโอเคโอเคอ่า อ่า เออเออ เกียร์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 เออ
คุณผู้บริหารมองรู้สึกว่าเป็นวิธีใช้ที่ถูกต้องไหมหรือว่ามัน
ถูกต้องค่ะถูกต้องค่ะ
ต้องมันต้องค่อยๆ
นอกจากเติมความสดใสก็เติมความหวานให้ด้วยค่ะใช่ค่ะ
อ่า
ในอากาศร้อนเลย
ร้อนเลยทีเดียว
ร้อนเลย ร้อนเลยทีเดียว
ก็ในนามของแบรนด์แจ๊บนะคะ ก็ฝากผลิตภัณฑ์แบรนด์แจ๊บค่ะ แจ๊บนอกจากปีนี้เราเปิดตัวกับ cosmetic ก็คือกลุ่มบอนนี่เบพร้อมพรีเซนเตอร์คุณพูห์-พาเวลนะคะ ก็ยังมีอีกหลายผลิตภัณฑ์ค่ะ ยังไงก็รบกวนติดตามและฝากแบรนด์แจ๊บไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ
ครับผมยังไงก็ฝาก Jabs ด้วยนะครับบอกเลยว่าอันเนี้ยเป็นเป็น product รายแรกของเขาแล้วก็มีทั้งสี่สีเลยแล้วก็มีตัวที่ผมชอบมากๆคือ lip gloss
อืม
ที่น้องภูเนี่ยชอบแอบเติมให้ผมบ่อยๆหรือเปล่า
เอาจริงๆคือก่อนก่อนหน้านี้เนี่ยก่อนที่เราจะมา เอ่อมาที่เราอยู่ชิชชูเปียกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
อ่า
ปีก่อนเนี่ยก็จะมีแฟนๆชอบเซลถามมาแบบเฮ้ยปากฉ่ำมากนะใช้อะไรแล้วเราก็เลยเม็ดเพราะเราเม็ดอยู่แล้วเราเม็ดกันมานานว่าเรา
ยังไม่บอกยังไม่บอก
เราใช้อะไรจนสุดท้ายตอนนี้นะครับเราสามารถบอกได้อย่างเต็มปากครับ
อ่า
นี่ว่าเราใช้ Jabs Bonny Bliss Lip and Cheek Balm และ
เออ
Jabs Lip Gloss Plumper อ่าบ่อกเลยว่าฉ่ำแน่นอน
อา
สำหรับสินค้าแจ๊บนะคะ ถ้าสนใจนะคะ สามารถติดตามได้ที่ออนไลน์แจ๊บ Official นะคะ แล้วก็ในแจ๊บออนไลน์ที่เป็น partner เราค่ะ แล้วก็นอกจากนี้ยังมีในส่วนของ ซี บี เอส ค่ะ แล้วก็ห้างสรรพสินค้าชั้นนำค่ะ
เมตานิวครบสดทุกข่าว